สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการอีสานคุยข่าวโดยมีหันเมืองยะโสมือนี้จะมาเว้าถึงประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล ตามกลุ่มตามเพจหมอลำต่างๆ ที่จะเว้าถึงในเรื่องนี้ที่จะเป็นไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องหมอลำออนไลน์ เรื่องหมอลำออนไลน์ที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องสมัยใหม่ และเป็นเรื่องใหม่ของคนสังคมสมัยใหม่ ถ้าคนรุ่นใหม่ยังติดกับดักเรื่องเดิมๆกะสิออกมาโจมตีออกมาว่า แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในต่างประเทศแล้ว สังคมคนไทยก็เคยได้สัมผัสมาแล้วคือกัน ถ้าเว้าย้อนไปในอดีต เรื่องหมอลำออนไลน์ หรือว่าหมอลำที่มีการล้อมผ้า หรือว่าล้อมสังกะสี มันเกิดขึ้นมาแล้วว่า ถ้าใครอยากดู ผู้ใดอยากเบิงก็ต้องไปซื้อบัตรเขาเบิงจังได้เห็น ยุคนี้เป็นยุคโซเชียล เป็นยุคของสังคมออนไลน์ มันเกิดขึ้น เริ่มต้นขึ้นในจังใด จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดหมอลำเพลินเตยเสด็จหมอลำเพลินเงินล้าน ซึ่งมันเกิดขึ้น เนื่องจากว่าสาเหตุว่าหนึ่งการลงทุนบ่ว่าสิเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันจะขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งหัวหน้าโจเป็นวงหมอลำวงแรกที่เอาเรื่องนี้มาทดสอบก็ว่าได้เป็นทดสอบคือว่าเป็นหน่วยกล้าตาย ต้องให้เครดิต ต้องให้เครดิต และก็ส่งเสริมสำหรับเรื่องนี้ที่โจยมิน ในการที่จะกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงมือ ทดสอบเรื่องนี้ว่าสังคมคนไทยหรือว่าสังคมคนฟังลำจะมีการ reaction หรือว่ามีการตอบรับจาก หรือว่ามีติดปฏิกิริยากับเรื่องนี้แบบไหนใด ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของสังคมคนฟังลำกับว่าใด ถ้าคนรุ่นเก่าถ้าติดตีกรอบความคิดแบบเดิมๆอยู่แปลว่า เคยเบิงไลฟ์สดแล้วบ่ได้เสียเงิน อันนี้คือไลฟ์สดในกลุ่มปิด ผู้ใดอยากเบิงก็ต้องเสียเงินเข้าไปเบิง เหมือนกับการไปดูหมอลำล้อมผ้าล้อมสังกะสี เจ้าอยากเบิงเจ้าก็ต้องเข้าไปเบิง หรือว่าซื้อบัตรจ่ายเงินเข้าไปดู สังคมยุคออนไลน์หรือยุคยุคโซเชียลก็ต้องจ่ายเงินเพื่อจะเข้าไปดูสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น หัวหน้าโจบอกว่าหน่วยกล้าตายถูกปล่อยถูกด่าถูกว่ามันคือเรื่องจริง คือสังคมคนไทย การที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างสักอย่าง สังคมจะมีสองกลุ่ม หรือว่าสามกลุ่ม กลุ่มเห็นด้วย กลุ่มไม่เห็นด้วย แล้วก็กลุ่ม สังคมเฉยๆกันนี้คือกันกับสองกลุ่มกลางๆก็สิถามเบิ่งว่าเออมันสิเป็นแบบใดถ้ากลุ่มต่อต้านก็สิบอกว่ามีแต่ด่ามีแต่โจมตี แต่บ่ยอมรับความคิดใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เขาว่าโจยมนิลเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นหน่วยกล้าตายกับว่าได้ที่ ยอมลงว่ามันสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยแต่มันอยู่ที่ว่าได้ลงมือทำหรือยังแล้วสิ่งที่มันตอบกลับมาเป็นจังไหนอย่าลืมว่าณตอนนี้ หนึ่งพัน user แล้วที่จะเสียเงินเข้าไปดูหมอลำออนไลน์ของโจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิบอกว่าเป็นหน่วยกล้าตายก็ได้แต่สำเร็จแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ออนไลน์เลย เนี่ยยอดณปัจจุบันนี้ข่อยจ่ายเงินโอนเงินไปแล้วหนึ่งร้อยบาทเพื่อจะเข้าไปดูว่าโจยมนิล มีระบบหลังบ้านมีระบบบริหารจัดการอย่างไรเขาจะก็วางแผนเตรียมความพร้อมอย่างดีไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าหลังเวทีคำว่าหลังเวทีคือหมอลำออนไลน์มีระบบมีการเตรียมความพร้อมอีกอย่างหลายๆอย่างก็มีการขับเคลื่อนไปบางคนกับโมโหว่าเอ๊ะโจยมนิลเขาทำอย่างไรก็ลองเมืองรอติดตามไปแล้วกันมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าผู้ใดเข้าใจระบบของสังของสังคมออนไลน์แค่ตั้งกลุ่มปิดแล้วก็ไลฟ์สดไปในกลุ่มปิด ใครเสียเงินก็ ส่งลิงก์เข้าไปแล้วก็เขาไปเบิงเขาไปฟังอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเลยของสังคมสมัยใหม่ก็เหมือนกับเราสร้างกลุ่มกลุ่มนั่นกลุ่มนี่และหลายกลุ่มที่เป็นกลุ่มปิดมันก็เหมือนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นหมอลำออนไลน์เสียเงินแล้วก็เข้าไปดูหมอลำหนึ่งคณะไม่ได้ลงทุนหลักร้อยหลักพันลงทุนเป็นแสนแสนถ้าเกิดว่ามือนั่นถ้าเกิดว่าวันนั้น มีเหตุการณ์เองหลายๆอย่างคือ ทุกอย่างต้องมีการลงทุนอยู่ที่ว่าเราจะเอาเงิน จากมวลชนอย่างไร บางคนไปบางคนไม่สะดวกที่จะเดินทางมาดูหน้าเวทีแต่ว่าอยากเบิ้งแหมเขาอยากซอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหมเขาอยากซอยแต่ว่า ซอยร้อยหนึ่งซอยสองร้อยสามร้อยบางคนไม่ได้โอนเงินร้อยหนึ่งเด้บางคนโอนห้าร้อยก็มีบางคนโอนหลายก็หนึ่งร้อยก็มีเพราะอยากช่วยหมอลำเขาว่าวงหมอลำที่โจยมนิลคิดเขาว่าเป็นคนที่คิดไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยถ้ามองในอีกแง่นึงก็คือว่าเป็นหน่วยกล้าตายในการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวงการหมอลำ ถ้าคนรุ่นใหม่ๆสิเข้าใจ โลกสมัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นเวลาเราดูหนังของต่างประเทศหรือว่าดูคลิปใน Twitter หรือว่าคลิปในในกลุ่ม ไลน์ มันก็ต้องเสียเงินสองร้อย สามร้อยหรือว่าเราอยากเข้าไปสัมมนาอยากเข้าไปฟังในการอาจจะมีไลฟ์โค้ชดูวิถีชีวิตอย่างต่างๆเสียมันต้องเสียเงินคลอดอยู่แล้วเขาว่าเขาไปเรียนรู้เขาไปอย่างเขาว่าวงหมอลำกับอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้คือกันบางคนบ่เข้าใจเขาว่ายังคนรุ่นใหม่ๆจะไปติดกับดัก ความคิดแบบเก่าๆ คนรุ่นใหม่ต้องส่งเสริม ส่งเสริมเทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบใหม่ นอกจากส่งเสริมเทคโนโลยีแล้วต้องส่งเสริมบุคลากร ศิลปินนักร้องนักแสดงที่มันจะอยู่ได้ในสังคม ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าต่อไป บ่ว่าสิ่งอีหยังสิเกิดขึ้น น้ำท่วมไฟไหม้อิหยังกะซ่าง หรือว่าหมอลำไม่ได้ไปแสดง ก็ต้องเอาไปสู่ระบบของหมอลำออนไลน์ เพื่อให้อยู่ได้ ศิลปินนักร้องนักแสดงต้องอยู่ได้ ทุกอย่างมีการลงทุนทั้งหมด ถ้าบุคคลบ่เข้าใจกสิติดกับดักเรื่องเก่าๆ คนที่ออกมาด่ามาโจมตี อาจจะบ่ได้คิดถึง คิดคิดคิดแต่ถึงตัวเอง ไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลย คิดนะคิดแต่ตัวเองที่ว่าเราจะได้อะไร พอคิดว่าสังคมก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้น เขาว่าต้องเป็นแบบนี้ นอกจาก คนใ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 นยุคปัจจุบันต้องเรียนรู้เทคโนโลยีแล้วต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้น และก็ต่อไปในอนาคต สิบ ปีย้อนหลัง ยี่สิบ ปีย้อนหลังบ่ฮู้ดอกว่าสิมี Twitter บ่ฮู้ดอกว่าจะมี YouTube ที่สามารถไลฟ์สดได้ หรือว่า เฟซบุ๊ก ที่สามารถไลฟ์สดได้ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า แต่ว่าเราต้องปรับวิถีชีวิตและก็เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่มันจะเข้ามา เขาว่าโจโยนินคือหน่วยกล้าตาย เป็นหมอลำวงแรกที่นำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสร้างสตอรี่ มาสร้างระบบ มาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเปิดโลกใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำกว่าใด มีคนคอมเมนต์บอกว่าใจแคบครับว่าสันว่ามันไม่ใช่บางคนบอกว่าใจแคบ เอาสมมติว่าเราอยากดูหมอลำสมัยก่อนเราอยากดูหมอลำนอกจากงานเจ้าภาพแล้วอันนั้นคืองานบุญงานหมอลำปิดวิกเราต้องซื้อตั๋วซื้อบัตรหรือว่าในโรงหนังต้องซื้อเข้าไปดูอยู่แล้วต้องซื้อบัตรเข้าไปชมอยู่แล้วเพราะอะไร คืองานเจ้าภาพคืองานบุญไงงานบุญคืองานเจ้าภาพที่เจ้าภาพ จ้างหมอลำมาให้คนชมนั่นเป็นการทำบุญเฮ็ดเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่หมอลำที่ไปปิดวิกไปล้อมผ้าเอง มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นอย่าลืมว่าทุกวันนี้นอกนอกจากที่จะไปแสดงแต่ละหม่องละบอนได้มีค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกถามว่าเงินร้อยหนึ่งที่เขาซื้อไปเบิ่งนี่ร้อยหนึ่งน่ะเอาไปจ่ายผู้ใดแน่นอกจากจ่าย อำนวยความสะดวกเข้าใจคำว่าอำนวยความสะดวกบ่ ถ้าผู้ผู้ใดว่าเข้าใจสมมติว่าเราเป็นเจ้าภาพจัดงานบุญหนึ่งงานเขาเป็นเจ้าภาพจัดงานบุญงานหนึ่งเราต้องไปขออะไรบ้างไปขอการใช้เสียงของอบตไปขอเจ้าหน้าที่ไปขออำเภอไปขอทุกอย่างทุกอย่างใช้เงินทั้งหมดเลยเขาว่าโจโยมินเขาเจ้าก็คิดดีแล้วว่าอาจจะ เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ให้คนยังบ่เห็นคือว่าอยากเบิ่งฟรีบันเถาะ ลองคิดว่าถ้าเอาสมัยแต่ก่อนนี่ที่เฮาเฮาไปเบิ่งหมอลำก็สิมีล้อมผ้าล้อมหยังว่าเรามีบ่ถ้าไปดูโรงหนังก็จะเสียเงินเข้าไปนี่แหละเขาว่าเฮาต้องเปิดรับฟังลองเบิ่งว่าโจยมจะทำได้ไหมณตอนนี้อย่าลืมว่ามีประมาณพันกว่า user แล้วที่ยอมเสียเงินและก็ดูคือคือมันเป็นการคัดกรองกลุ่มแฟนคลับจริงๆที่อยากชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมัยแต่ก่อนนี่กับเบิงฟรีอันนั้นก็ดูฟรีกลับมาเป็นว่าเขาจะสิเก็บเงินตลอดไปได้พี่น้องมันก็จะมีงานเจ้าภาพมีงานปิดวิกอันนี้คืองานปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมมติว่าสาวน้อยทำได้ถูกต้องโจโยมินไม่ได้บอกว่าจะเก็บเก็บทุกงานอันนี้คือปิดฤดูกาลพี่น้องปิดฤดูกาลสาวน้อยก็เก็บเพราะว่าอย่างเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายมากสมมติว่าแฟนคลับอ่ะสมมติว่าแฟนคลับวันนั้นฝนตกเมื่อนั้นฝนตกแฟนคลับแฟนเพลงมาไม่ถึงพันคนแต่ค่าใช้จ่ายมันมันมากมันมากก็คือหลายแสนบาทหรือหลายล้านบาทแล้วเงินที่เขาจะเอาไปจ่ายในการเบิ่งหมอลำออนไลน์ก็ต้องจ่ายให้กับศิลปินนักร้องนักแสดงในทีมงานเพื่ออย่างเขาก็ซอยกันมันเป็นการนอกจากช่วยคนที่ทำงานอยู่หน้าเวทีแล้วอย่าลืมว่าชีวิตที่อีกหลายๆคนที่เขาอยู่ในเบื้องหลังของนักแสดงของทีมงานเราจะเป็นคอนวอยนักดนตรี costume แดนเซอร์หรือว่าหมอลำชีวิตอีกหลายคนในครอบครัวของเขามันก็เป็นการซอยอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการยกระดับของวงการหมอลำขึ้นอีกคือต่างประเทศก็เบิ่งได้ในประเทศก็เบิ่งได้อยู่ไหนก็ดูได้ไม่จำเป็นต้องเดินไปดูหน้าเวทีหมอลำก็เป็นการซื้อบัตรเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเขาว่ามันก็ดีขึ้นกันเด้อันนี้เห็นด้วยมากๆเห็นด้วยมากๆเพราะอะไรเพราะหมอลำก็มีการลงทุนคือกันลงทุนหลายเวทีแสงสีเสียงชุดก็ลงทุนหลายแล้วหมอลำจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างวงต่อไปถ้าคุณใจดำคุณก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละกระถาเบิงย้อนหลังถาเบิง YouTube เหมือนกับในหนังไงบางคือจะมีบางเขาไปเบิงลงหนังเนี่ยบางคนมาเบิงดอกถาเบิงย้อนหลังถาเบิงใน YouTube ย้อนหลังก็ได้ก็ไม่มีใครว่าแต่เราอยากดูณวันนั้นเราต้องยอมเสียเงินเรายอมเสียเงินเบิงก็แล้วกันเพราะอย่างเป็นการซอยหมอลำให้หมอลำมีทุนในการสร้างวงบางคนบอกว่าเครื่องเสียงกับพัฒนาชุดกับชุดเก่าเวทีกับแบบเก่าอันนี้กับเก่าอันนี้คือบ่เปลี่ยนอันนี้คือบ่เปลี่ยนถามว่าหมอลำจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาวงอืมหมอลำจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาวงให้เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นความยิ่งใหญ่อลังการนอกจากว่างานเจ้าภาพพี่น้องแล้วกับเพิ่นเฮ็ดนี่เป็นการทดลองเบิ่งว่าต่อไปในอนาคต ถ้าหน้าเวทีมีร้อยคน แต่ในออนไลน์มีพันคน เขาเจ้าก็ได้เงินมาสร้างวงต่อไป เพราะว่าบางพื้นที่ บางพื้นที่ คนก็บ่สะดวกที่จะเดินทางไปเบิ่งก็มีคือกัน อันนี้ก็คือมันมันมันเหมาะสำหรับคนยุคสมัยใหม่ ถ้าเป็นคนยุคสมัยเก่ากะ เอ้ยเป็นอย่างจะคือใจดำแท้เขาว่าอันนี้คือสังคมสมัยใหม่ เขาว่ามันเป็นการเรียนรู้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสมัยใหม่ แต่ถ้าคนไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ คุณก็จะติดกับดัก ความความหมายว่าวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ถามว่าซุมื้อนี้เฮาสิมี mobile banking เหรอ สั่งของออนไลน์ สั่งของออนไลน์เราต้องเสียค่าส่ง ถ้าเกิน สาม กิโล เป็นอย่างที่ต้องยอมเสีย เนี่ย Grab Bike GrabFood หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำไมเราต้องยอมเสียค่าจัดส่ง เจ้าสั่งของในโลกออนไลน์หรือว่าจะสั่งสั่งยอมเสียค่าส่งเอง เขาว่าอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบให้เบิ่งเห็นเห็นว่าสังคมสมัยใหม่เรายอมเสียเงินเพื่ออำนวยความสะดวกให้ตัวเอง บางคนบ่อยากเดินทางไปเบิ่งเพราะหยังหนึ่งค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าเดินทาง ค่ารถ ค่ากิน ค่าใช้จ่าย ค่ารีสอร์ทก็บ่เดินทางไปเบิ่งแต่ว่าอยากช่วยหมอลำก็ซื้อบัตรออนไลน์เบิ่งหมอลำเขาว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าผู้ใดบ่ยอมรับตรงนี้ก็ติดกับดักแบบเก่าๆไปซะก่อนอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปเขาว่าเขาว่าถ้าเฮาเปิดใจรับรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สมัยแต่ก่อนนี่หมู่เจ้าสิมีเล่น เฟซบุ๊ก ติเล่น เฟซบุ๊ก เล่น ไลน์ ไม่ได้เล่นเลยซุมื้อนี้เล่น บางอย่างยอมเสียเงิน เพราะอยากรู้ จ่ายเงินเพื่อจะเล่น เฟซบุ๊ก จ่ายเงินเพื่อจะเบิ่ง YouTube จ่ายเงินซื้อเน็ตหรือว่าอะไรต่างๆนะเพื่อจะดู YouTube ดู เฟซบุ๊ก บางคนจ่ายเงินเพื่อจะไปดูหนัง บางคนจ่ายเงินเพื่อจะเข้าไปดูในกลุ่ม ไลน์ บางคนจ่ายเงินเพื่อจะไปสัมมนาหรือไปดูคอร์สออนไลน์หลักสูตรต่างๆ ใน YouTube หรือว่าใน เฟซบุ๊ก เนี่ย แต่ว่าเรายอมเสียเงิน หนึ่งร้อย บาท เพื่อไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง นอกจากเขาไปเบิ่งแล้ว สิ่งที่เขาจ่ายไปร้อยหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยที่มันจะเกิดขึ้นในวันนั้น ค่าใช้จ่ายอำนวยความสะดวกให้ได้ทำการแสดง ค่าอาหาร ค่าศิลปิน ค่านักร้องนักแสดง แล้วก็เป็นทุนในการสร้างวงฤดูกาลต่อไป อย่าลืมว่าวงหมอลำแต่ละคณะมีต้นทุนไม่เหมือนกันนะพี่น้องเด้อ ขนาดย่อยขนาดใหญ่ ยิ่งทำใหญ่ยิ่งต้นทุนเยอะค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วถามว่าหมอลำมันสิเอาเงินจากไสมาลงทุน นอกจากว่าหมอลำมีสปอนเซอร์ถ้าหมอลำบ่มีบ่มีสปอนเซอร์สิเฮ็ดจั่งใด อย่าลืมว่าตั้งแต่กลางมีนาจนว่าฮอดปัจจุบันเนี่ยฮอดฮอดหลายย้อนกลับไปเมื่อกี้สัปดาห์ที่ผ่านมาหมอลำไม่ได้ทำการแสดงนะหยุดไปนานมากอันนี้คือโอกาสเฮาร้อยหนึ่งบางคนก็คิดว่ามันหลายบางคนก็คิดว่าน้อยแต่เขาว่าร้อยหนึ่งอ่ะพอดีเหมาะเหมาะรู้ถือว่าไม่เยอะเกินไปที่แล้วก็มีกำลังพอที่จะเสียเงินซื้อซื้อเบิ่งหมอลำออนไลน์เราต้องภูมิใจสิในการช่วยหมอลำเพื่อให้มีทุนในการสร้าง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 วงต่อไปในฤดูกาลต่อไปบางคนมีแต่โจมตีแต่บ่ได้เบิ่งว่าหมอลำแต่ละคณะนี่สิยืนหยัดอยู่ได้ส่ำใดอย่าลืมว่าวงการหมอลำเหลือไม่กี่วงสมัยแต่ก่อนนี่หมอลำนี่หลายหลายหมอลำเพลินนี่หลายอีหลีถ้าผู้ใดจำได้สมัยตะกี้หมอลำเพลินนี่เยอะมากซุซุมื้อนี่เหลือบ่กี่คณะถ้าหลักๆอยู่ที่บ้านแพงสิมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบัวริมบึงลุ่งลำเพลินนอกนั้นหมอลำเพลินนี่ตายเบิดแล้วขวัญใจจีบายเนละกาอุดรมิตรนิยมจังเสียเอาอันนี้คือเหตุผลที่พยายามอธิบายชี้แจงก็ถือว่าถ้าเฮาเคลื่อนว่าปรับโตตามเทคโนโลยีสมัยใหม่เฮาก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสมัยแต่ก่อนนี่อีพ่ออีแม่เฮามาสิเบิ่ง YouTube เป็นสมัยแต่ก่อนนี่เฮามาสิเล่น เฟซบุ๊ก เป็นมันก็ต้องปรับตาม YouTube ยังมี YouTube Premium เสียเงินเพื่อจะไม่ให้มีโฆษณาเห็นบ่เขายังยอมเสียเงินเลยเดือนละจักบาทล่ะเนี่ยหมอลำออนไลน์ดูครั้งละหนึ่งร้อยบาทเขาว่าบ่ได้เป็นเรื่องที่จะเป็นหนักสำหรับคนที่ชอบดูหมอลำคอหมอลำเดินทางไปเบิ่งหมอลำเสียเงินค่ารถค่ารีสอร์ทค่าใช้จ่ายต่างๆเขายังยอมไปเลยบางคนเสพติดคำว่าฟรีมันก็อาจจะออกมาโจมตีเพิ่นที่จริงไม่ใช่เรื่องที่จะมาโจมตีกันเลยเขาว่าเรื่องแบบนี้ว่าต้องมาโจมตีกันดอกเป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจซอยเหลืออุ้มชูผลักดันแม่นมาจะบ่เสียเงินร้อยหนึ่งเข้ามาเบิงเจ้าถาเบิงย้อนหลังก็ได้บ่มีผู้ใดว่าอย่ามาโจมตีเพิ่นคนที่ออกมาโจมตีเขาว่าถ้ามองอีกมุมนึงเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าอย่าบอกว่าเราเป็นกระบอกเสียงพูดแทนคนอื่นถามว่าไทบ้านสิมาโจมเป็ดๆบอกว่าบ่ได้เบิ่งหมอลำออนไลน์มีน้อยมากไม่ได้ดูวันนี้วันต่อไปก็ดูได้ดูย้อนหลังได้เพิ่นบ่ใจดำเราจะเอามาลงเอามาลง YouTube ให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นขอร้อยหนึ่งอ่ะผู้ใดอยากเบิ่งตอนนี้ขอร้อยหนึ่งเพื่อเอามาพัฒนาวงปรับปรุงวงและเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินต่างๆอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นถามว่าคนมาดูห้าร้อยคนหน้าเวทีวันนั้นก็ยังมีคนชมออนไลน์เป็นหมื่นคนก็ยังมีเงินมาใส่จ่ายต่างๆมาจ่ายให้กับศิลปินนั่นแหละพี่น้องอย่าคิดอย่าคิดว่าเพิ่นเพิ่นใจแคบหรือว่าใจดำเกินไปเขาต้องมองในเชิงบวกสังคมคนสมัยใหม่ต้อง ให้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนที่เข้าใจหัวอกคำว่าผู้บริหารวงหมอลำสิเข้าใจอีหลีว่าเฮาสิเดินทางไปเบิ่งหมอลำเรายังมีต้นทุนเลยถามว่าเพิ่นเฮ็ดวงเพิ่นสร้างวง เพิ่นก็ต้องมีต้นทุน มีค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นทุกอย่างใช้เงินทั้งหมดเลยซุมื้อนี้ใส่เงินทั้งเบิดฝากช่องน้อยๆหน่อยฝากช่องน้อยๆเนี่ยนะพี่น้องเนาะไปกดติดตามช่องใดของอีสานไกด์กดมันเบิดละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากดเบิดกดพี่น้องกดติดตามไว้แล้วก็สิเอาข่าวสารมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันแล้วกันมีหยังก็สิมาอัปเดตสู่ฟังทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับอีสานบ้านเฮา